เชิญค่ะ อันนี้คือบ้านเรือนของข้าเจ้าเองนะคะ คุณรามิล มาเยี่ยมบ้านข้าเจ้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
มี แปลง
จะเล่นอะไรคะ คิดก่อนไหมคะ คิดก่อนไหมคะ
กิน โอ้สบายจริงๆเลย
สนใจย้ายมาอยู่บ้านข้าเจ้าไหมคะ
เล็กไปอ่ะ
เล็กไปเหรอ ซื้อให้ใหม่ได้ไหมคะ
เท่าไหร่เนี่ย
10 ล้านเองค่ะ
10 ล้านเหรอ คิดดูก่อนได้ปะ
เสียชัดค่ะ
อันนี้ไม่ใช่พี่ชัดอ่ะ อันนี้แบบไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ น้องชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไร
ชื่อดาวเรืองค่ะ
ดาวเรือง
ใช่
โอ้ดาวเรือง น้องดาวเรืองมีแฟนเนี่ย
โสดค่ะ
โสดมากี่ปีแล้ว
โสดมาจะ10 ปีแล้วค่ะ
จะ 10 ปีแล้วโอ้โห ขึ้นสนิมหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โหคิดสภาพว่ะ โอ้โหน้องดาวเรือง โอ้โห
เบาได้เบานะคะ
ใช่ออกเสียงไม่ถูกน้องดาวเรือง
ดาวเรืองอ๋อ
อ่า
ภาษาเฟรฟก น้องดาวเรือง
ใช่
อ๋อ เปิดไหมยังวันนี้ เปิดแล้ว โอเค
ตกลง
เรือนของเจ้าน่าอยู่จริงๆนะดาวเรือง
สนใจมาอยู่ด้วยกันไหมคะ
ไม่อะ
คุณผู้ชายชื่ออะไรคะ
อ๋อ
หนึ่ง
ชื่อเดี๋ยวนะโอ้เล่นแบบไม่ได้คิดตั้งตัวเลยอะ
สอง
สำรวย
สำรวย
คงควยคอย
พี่สำรวยคงควยคอยคะ
โอ้รายการอะไรวะเนี่ย เรียกสำรวยก็พอ
อ๋อ
นามสกุลไม่ต้อง เอาสำรวยเฉยๆก็พอแล้ว
พี่สำรวยมาทำอะไรที่บ้านข้าจ๊ะคะ
พอดีผ่านมาทางนี้อ่ะก็เห็น มันน่านอนก็เลยมานอนเล่นซะหน่อย
มานอนเล่นเราเล่นได้เล่นไหมคะ
ไม่ได้เล่นอะไรเลย ขอขึ้นไปดูบนบ้านหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ ค่าขึ้น20
ตกบ่ โอ้ เฮ้ย โอ้ มองนอน นี่ดีด้วยนี่แน่ โอ้โห เรือนน้องดาวรวง ดาวเรือง โอ้เขาทาได้เห็นแบบนี้เป็นร้านอาหารครับ เขาทาโอ้ มองนอนมองนั่งความ โอ้บรรยากาศดี น้องดาวเรือง น้องดาวเรือง น้อง
อะไร
ดาวเรือง
ว่าไงคะ
หาพี่หน่อยสิน้องดาวเรือง
คุณพี่สำรวย
นี่น้องดาวเรืองขึ้นมาบนนี้สิ โหนี่เรือนของเจ้ามันน่าอยู่จริงๆเลยนะ
ข้าก็ยังไม่ชินกับการขึ้นบันไดเรือนของข้าเลย
น้องดาวเรืองระวังร่วงนะ โอ้โห เรือนของเจ้าเจ้าจะขายเท่าไหร่
ทำไม ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
สำรวย
สำรวย
เออ
คุณพี่สำรวย ทำตัวเหมือนบ้านตัวเองเลยนะคะ
ขออนุญาตเขาแล้ว โอ้โหนี่เราได้ถ่ายที่ถ่ายทำแบบดีมาก
โอ้ยเหนื่อยจังเลยค่ะ
ไอ้นี่เขาเรื่องจริงอันนี้แบบ พูดคุยเป็นเรื่องเป็นราว
โอเคค่ะเมื่อกี้คือไร้มาก
หยอกหยอก
ไร้สาระ
เอาจริงมาอยู่นี่นานหรือยัง
มาอยู่นี่ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา
อุบล
ตุลาเข้าเดือนที่5แล้วค่ะ
ตุลา
ใช่
ตุลา ตุลาพฤศจิกาธันวา มกราคุมภามีนาเมษาธันวา หนักเห็นไหมจะเข้าเรื่องก็ไม่ได้ ติดเล่นเหรอ
มันไม่น่าเข้าเลยนะเมื่อกี้5 เดือน
5 เดือน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็ถึงปีละ
นานเหมือนกันเนาะอันนี้คือมายังไม่ได้กลับบ้านเลย
ไม่ได้กลับบ้านเลย
ไม่ได้กลับบ้านเลย
น่าสงสารมากเลย
ขอค่าตัวกลับบ้านได้ไหมคะขอค่าตัว
กลับไหมกลับไหม โอ้โหนี่พูดอยู่กับใคร
กุญแจรถอยู่นี่แล้วไม่มี
พูดอยู่กับใคร
เสียชัด
ไม่พี่สำรวย
คู่ควยคู่ควยคอย
ไม่ต้องนามสกุลโอ้บรรยากาศมันได้
มีที่เที่ยวที่ไหนบ้างคะแถวๆนี้
ที่เที่ยวมีเยอะมีเยอะ
ศรีสะเกษก็ได้หรืออุบลก็ได้ที่ใกล้ๆ
ศรีสะเกษ สักวัน ต้องเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
พอมีที่ไหนแนะนำบ้างไหมที่ว่า
มี หลังฐานี
ลัง
ศรีสะเกษนี่ก็น่าไป
ฟ้าวมวยด้วยนี่
หลังจากนี้ก็น่าไป โอ้ยศรีสะเกษมีเยอะ มันจะเป็นเขาพระวิหาร อันนี้ก็ไม่ใช่
เขาพระวิหารอยู่ศรีสะเกษเหรอ
ใช่มันไม่ใช่ของเราแล้วตอนนี้
ได้
อ๋อมันอยู่ในพื้นที่ใกล้
ใช่ใช่แต่ก่อนตอนเด็กๆผมเคยไปอยู่ แล้วก็ตอนเป็นทหารก็เคยไป
เป็นทหาร
โอ้
อยู่ศรีสะเกษเหรอ
สมัยไม่ผมเป็นทหารอยู่บนแต่ว่า6 เดือนสุดท้ายปฏิบัติหน้าที่ผมไปปฏิบัติหน้าที่อยู่เขาพระวิหาร ตอนที่มันแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มกันอะ
ตีกลอง
ตีกลองทุย ไอ้บ้า เนี่ยเห็นไหมพอเข้าสาระมันก็มากูเล่นไงมึงกล้อง โอ้สมัยนั้นต้องบอกว่าที่หนึ่งอะ
ที่หนึ่งคือ
ผม
วิ่งแข่งกัน
เร็ว เดี๋ยวตากล้องก็เมื่อยแล้วแหละ
มึงเสริมแบบไป ไม่ได้อ่ะ ตอนนั้นผมไปเขาวิหารอยู่วัน6 เดือนนี่แหละ ตอนที่มันแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มกัน
ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องเล่น
<laughs>
เสียงระเบิด
เออที่แย่งเขา
ใช
อื่ มโอเค
แย่งเขาไม่ใช่แย่งเรา มันก็เล่นไง
แต่ตอนนั้นนะหงอยู่ มัธยม
หงอยู่ไหนนะ
มัธยม
หงไม่ได้อยู่ที่ทุ่งนาหรอ ไม่เป็นไรตบเองได้
จบแล้ว
บอกคือจะลงโทษอะไรบอก
อ๋อจะได้ไม่ต้องเก็บตัวเปล่าใช่ไหมโอเค
บอกอะไร ใช่ บอกเอา บอกว่าตบหัวก็จะตบให้อย่างเงี้ยตีป้าก็จะตีให้อย่างเงี้ยไม่ต้องตีเอง ลงโทษตัวเองได้
โอเคโอเค
ก็ประมาณ ตอนนั้น6 เดือนสุดท้ายใช่ไหมผมไปอยู่เขาพระวิหารตอนนั้นมันแบบสถานการณ์แบบรุนแรงมากเลยนะ ไปกับผู้กองตอนนั้นแกเป็นผู้กอง
อ๋อนึกว่าไปกับสาว
ไปกับพระวิหารพาสาวไปเอาระเบิดเหรอ
ค่ะ
กับผู้กองไปเห็นแบบฐานตรงนู้นฐานตรงนี้ปฏิบัติหน้าที่ ส่องกล้องไปเห็นศัตรูตรงข้ามโหมันมีความฮึกเหิมไงไม่รู้จะใช้ปืนM16ยิงหัวตัวเอง ก็ประมาณนั้นไม่มีอะไรมากตอนนั้นมันเป็นทหาร
ปวดเอวนะ
<laughs> มีที่ไหนอีกไหมคะนอกจากเขาพระวิหารที่เที่ยว
ที่เที่ยวมันมีผาแต้มมันมีผาแต้ม
ผาแต้ม
เฮ้ย ผาแต้ม
แต้มอยู่บน
<laughs> ผาแต้มอยู่บน ผาหมออีแดง
พระหมออีแดง
ใช่ หมออีแดงนะกันนะ บ้านเขา
เอาละ
<laughs> แล้วก็มีผา มออีแดงแล้วก็มี
นี่เคยเห็นนะในคลิปที่มีพญานาคสีฟ้าๆในเป็นในถ้ำอ่ะอยู่ที่ศรีสะเกษ
อ๋อวัดอยู่อุทุมพร
ไม่รู้อยู่ที่ไหน
อุทุมพรอุทุมพรบอล
อยากไปอยากไป
อยากไปอ้อนวอนผมสิ
คุณคะ คุณสำรวยค่ะ
ชื่นใจ
อยากไปเที่ยวค่ะ
ไปไหนครับ
ไปที่มีพญานาค
ไปที่มีพญานาค
เป็นถ้ำ
เป็นถ้ำ
ใช่ นะคะ
ไหว้สิไหว้ไหว้สวยๆ ไม่ต้องต่ำขนาดนั้น รู้เรื่องโอเคได้
โอเค
ไหว้พระนะลูก
สาธุ
สาธุ โอเคสัญญาว่าจะพาไปสักวันต้องได้ไปศรีเกษเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ
พูดแล้วนะ
โอเค
เป็นพยานให้ผมด้วยนะคะ
อะไรเป็นอะไรพยาธิ
นี่ไง
อ๋อ
พยาน
เพิ่งรู้ตัวหันกลับมาเล่นหัวเราะ
ไม่ตอนนั้น คิดได้ยินว่าพยานเนี่ยมันแปลกๆอะพยาน
เคยเห็นรวงข้าวแบบนี้ไหมเห็นไหม ที่บ้านมีไหม
ไม่มี
โอ้เดี๋ยวหอดนาเกี่ยวเขาจะผ้าเกี่ยวเขาหอดนาเกี่ยวเขาผ้าเกี่ยวเขาผ้าเกี่ยวหญ้าให้งัวป่ะเคยเกี่ยวหญ้าให้งัวป่ะ
บอ
บอกเคยโอเค
เคย
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
บอกอีสานเป็นบ่
บ่
บ่เป็น
บ่เป็น
เป็นบ่
บ่
บ่เป็นเป็นบ่
บ่
บ่เป็นเป็นบ่
โอ้ย
ห่วย คนใส่วันนี้มาห่วย
ห่วยชื่อ
มีห่วยพ่อไม่รอ
บ่เป็น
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 กินเขา
กินเขา
กินเหล้า
กินเหล้า
กินเจ้า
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 เหนื่อยนะเหนื่อย
คอย
เหนื่อยเหมือนกันนะ
คอย
คอย
ฮัก
ฮัก
เจ้า
คอย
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 ฮัก
ฮัก
เจ้า
เจ้า
เด้อ
เด้อ
อย่าเด้อที่ล่ะคอย
คอย
ฮัก
ฮัก
เจ้า
เจ้า
เด้อ
เด้อ
ห้องเพลงใดลองห้องเพลงเบิ่ง เอามา ประเทศไทย เดือชาติไทยเอาลองไหม บอ
ไม่ใช่พม่า
บอ บริบายความว่ากันกะก่อนจะไปห้องเพลงแบบว่า เป็นอินดอกอินดี้เป็นอีสานมันก็ต้องห้องเพลงศาสตร์อะไรมันใดก่อนไง
ประเทศไทยรวมกัน เดี๋ยวพอเดี๋ยว
แต่หายใจยังพิษที่ <laughs> ลำบากใจอยู่นักใจอยู่ แต่แค่น้องเพลงกะไปแต่งขันหนงขันหามาเรียบร้อยเข้าใจรู้เรื่อง แต่โอเคครับพี่น้องครับบ่มีอย่างไร
โอเคค่ะก็ถามว่าคลิปนี้ได้สาระไหม 1% จะเต็ม100ใช่ไหมคะพี่สำรวยคะ
ยังมาจบพอแล้ว
โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะน้องดาวเรืองกับพี่สำรวย คงควยคอย ขอลาไปก่อนนะคะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแล้วก็เป็นกำลังใจให้หงกับ คุณรามิล
เออโอ้พ่อหนาฟังนะ
ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
โอ้เผาเนี่ยนี่สิตกกันบันไดตาย
โอ้ได้มองไทยทำแบบดี
สวยสวยสวยจริง